สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของเรานะคะ วันนี้จะทำเมนูข้าวต้มมัดกันค่ะ กล้วยสุกทานไม่ทันเลยต้องหาเมนูมาทำทานกันนะคะ ซึ่งวัตถุดิบและส่วนประกอบก็ดูได้จาก description ของวิดีโอนี้ค่ะ ล้างถั่วดำก่อนเลยค่ะ แล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้ สาม ชั่วโมงค่ะ ข้าวเหนียวนะคะ เอามาล้างน้ำเช่นกันค่ะ ล้างสัก สาม หรือ สี่ น้ำจนกว่าน้ำจะใสนะคะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้ สาม ชั่วโมง ใบตองนะคะ ตัดเสร็จเอามาตากแดดค่ะ จากนั้นนะคะ ถั่วดำเราก็เอามาต้มได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำข้าวต้มผัดกันได้เลยนะคะ ใส่กะทิลงไปค่ะ ใส่เกลือค่ะ ตามด้วยใบเตยนะคะ ใส่ลงไปเพิ่มความหอมค่ะ คนให้ละลายเข้ากันเล็กน้อยนะคะ เปิดแก๊สได้เลยค่ะ พอกะทิเริ่มเดือดใส่ข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำทิ้งไว้ได้เลยค่ะ แต่ต้องให้ข้าวเหนียวสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ผัดไปเลยค่ะ ผัดจนข้าวเหนียวกับกะทิเข้ากันดีก่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ กลิ่นหอมมากแล้วค่ะ ตอนนี้กลิ่นกะทิกับข้าวเหนียว พอแห้งเข้ากันดีนะคะ ค่อยใส่น้ำตาลลงไปนะคะ วิธีการนี้จะทำให้ข้าวเหนียวสุกเร็วด้วยค่ะ ไม่ต้องนึ่งนานค่ะ คนแค่พอน้ำตาลกับข้าวเหนียวเข้ากันก็ปิดแก๊สแล้วก็พักไว้ให้เย็นเลยนะคะ แล้วก็มาเตรียมกล้วยค่ะ ปอกเปลือกแล้วก็ผ่าครึ่งไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเรามาลงมือห่อกันเลยค่ะ ใบตองก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็มาตัดให้พอดีกับขนาดของข้าวต้มมัดที่เราจะห่อนะคะ เอาง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องยุ่งยาก แล้วก็วางใบตองแบบนี้นะคะ ให้เส้นใบตองไขว้กันแบบนี้ค่ะ ใบตองจะได้ไม่แตกนะคะ เวลาห่อ ใส่ถั่วดำลงไปค่ะ หรือว่าใครสะดวกจะเอาถั่วดำไปผสมกับข้าวเหนียวเลยก็ได้นะคะ ตามสะดวกเลยค่ะ ตามด้วยข้าวเหนียวค่ะ แต่ทำแบบนี้ถั่วดำจะอยู่ด้านนอกแบบสวยงามมากนะคะ เวลาห่อออกมาเสร็จ ตามด้วยกล้วยค่ะ เอาข้าวเหนียวแปะๆลงไปข้างบนอีกเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ตามด้วยถั่วดำอีกเล็กน้อยค่ะ ห่อค่ะ กดๆให้ข้าวเหนียวเข้ากันดีสักหน่อยนะคะ มันจะได้มัดได้แน่นๆนิดหน่อยค่ะ เอาก้านกล้วยมากระทุ้งเล็กน้อยนะคะ ให้ข้าวเหนียวแน่นขึ้นอีกเล็กน้อยค่ะ ห่อค่ะ จับจีบแบบนี้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ หนึ่งมัดเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงคะ หน้าตาพอได้ไหมคะ จากนั้นนะคะ เอามาประกบกันค่ะ สองชิ้นประกบกัน แล้วก็เดี๋ยวเอาเชือกมัดเลยค่ะ วันนี้ไม่มีตอกนะคะ แม่บ้านคนเมืองใช้กะทิกล่อง ใช้เชือกฟางมัดเลยค่ะ ขออนุญาตใช้เชือกฟางนะคะ วันนี้ ใช้วัตถุดิบที่หาง่ายๆมาทำค่ะ เป็นไงคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเอาไปนึ่งค่ะ สูตรนี้จะนึ่งแค่ประมาณ สามสิบ นาที ข้าวเหนียวก็สุกดีแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เป็นไงคะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบเมนูที่เราทำก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูที่เราทำค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ